อยู่
อ๋อ ก็ด้านแฟชั่นใช่ไหมครับก็เป็น
เออ
ด้านที่ผมชอบอยู่แล้วชอบแฟชั่นมาก
อ่า
เออล่าสุดไปร่วม
ล่า
ที่สิงคโปร์เนาะ
อ๋อล่าสุดก็ไปร่วมงานของทอสครับที่สิงคโปร์
เป็นไงบ้าง
เออใช่ไหม
โอ้เจอคนเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็บรรยากาศก็ดีมาก
อืม
แต่ละงานที่บูไปอ่ะมันเจอคนเยอะแยะมากมายเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาบ้างลูก
ไปเออ
ผมว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี่คืออย่างแรกเลยคือแฟชั่นครับ
อืม
ก็ได้ไปดูแบบเสื้อผ้าได้อัปเดตแฟชั่นใหม่ๆแล้วก็ได้เจอคนเยอะพอได้เจอคนเยอะเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้เรียนรู้ภาษาด้วย
อืม อ่า
ได้สร้าง connection เราส่วนตัวบ้างไหม
อ่า
ก็ก็ทำให้เจอรุ่นพี่เจอเพื่อนเยอะมากขึ้น
อ่า
เออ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 
เคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาเขาชอบเลือกเราไปงานแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เออถามถามทางแบรนด์ทาง
ไม่ทำแบรนด์ไหมอะไร
แต่ละแบรนด์ทำไมต้องเอ้ย
ไม่เคยถามเลยครับแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เออเออเออ
แต่ว่า
อ่า
เออ
เขาอาจจะเห็นว่าเราก็ชอบเกี่ยวกับแฟชั่นด้วย
อ่า
เขาก็เลย แบบอยากพาเราไป
อืม
และภูมิใจไหมพอได้ไปร่วมกับโอกาสกับแบรนด์ดังๆต่างๆระดับโลกทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม ต่าง
ดีใจมากครับ
อืม
เพราะว่าแต่แต่ละงานที่ไปก็คือ ก็แบบตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆสำหรับผม เพราะว่า
รีแอค
อืม
งานแต่ละงานก็เหมือนกับพาเราไปเติบโต พาเราไปไปเที่ยวรอบโลก ไปเรียนรู้อะไรต่างๆ
อ่าอ่า
ไป ไปเกาหลี ไปญี่ปุ่น
อืม
ไปจีนไปอเมริกาไป
อืม อ่าฝรั่งเศส
ไปมิลานด้วยครับ
มิลานเออมิลาน
ไปสิงคโปร์ด้วยก็แบบทำให้เราได้
เออ
ไปรอบโลกเลย
คือแต่ละที่มันคือมันไม่เหมือนกันเลยบรรยากาศของแฟชั่นแต่ละอย่างแต่ละแบรนด์มันจะต้อง represent นำเสนอยังไง
เอ่อแต่ละที่เหรอครับ แต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ก็ ผมว่า ก็มีเรื่องด้านภาษาด้วยอย่างไปที่มิลานก็จะเป็นภาษาอิตาลี
อืมอืม เออ
ไปที่อเมริกาหรือว่าสิงคโปร์ก็จะพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ตอนนี้ระหว่างงานละครกับงานแฟชั่นไหนเข้ามาเยอะกว่ากันอยู่
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้เป็นงานแฟชั่นครับ
เออ
เออแต่ว่า
เพราะว่าจริงๆมีงานละครงานซีรีส์ด้วยแต่ว่าถ่ายจบไปแล้วครับ
อ่า
ก็มีเล่นกับพี่คริสครับพี่คริสหอวัง
อืม อืม
ก็จะ on air ช่วงเดือนธันวาคมครับชื่อเรื่องว่า
อืม
Inter in Night
อืม เรามีกระแสละครไอ้เรามีละครไม่กี่เรื่องแต่กระแสเรานี่คือแบบว่าปังตลอดนะความรู้สึกว่าเออไม่เคยไม่ไม่เคยหาย
ไม่เคยไม่เคยหายไปจากโซเชียลเลย
จากโซเชียลเลยความรู้สึกว่า
ก็ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบว่าให้ให้กระแสตอบรับที่ดี
อืม
แล้วก็แบบว่าติดตามผลงานของเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
เออ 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 เออกดดันในการทำงานมันไม่บลูจริงๆ
อะไรนะครับ
กดดันในการทำงานมันไม่แบบว่ากระแสเราดีตลอดเวลาคนก็โฟกัสเรื่องการทำงานของเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ผมว่าก็ถ้าเรื่องของการทำงานในแต่ละงานผมก็พยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดในในเท่าที่ผมจะทำได้
อืม อ่า
ครับ ก็ตั้งใจทุกงานครับ
อืมน่า
เดินหน้าเดินหน้าตก inter fan ไปเรื่อยๆ
จะเรื่อย
โอ้ก็ก็ดีครับได้เจอแฟนๆต่างประเทศ
เออ
เออ
แล้วก็เขาก็ให้การต้อนรับเราที่ดีมาก
ปีหน้างานละครเข้ามากี่เรื่องเยอะไหมตอนนี้
ปีหน้าเหรอครับ ปีหน้าต้องตอนตอนนี้ก็คือมีถ่ายเก็บไว้บ้างแล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามมากกว่าว่ามีแน่นอนครับ
อ่า อ่า ก็คือปีปีหน้าจะได้มีผลงานละครให้ดูกันอีก
ก็มีผลงานให้แฟนๆดูแน่นอนครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับโบ
ขอบคุณนะครับครับ
ด้วย เรื่อง